กราฟแบบไหนที่เจ็กปั๊บเห็นแล้วเจ็กปั๊บบอกว่าหวานเจี๊ยบเลย
ผมชอบ all time high ที่สุดเลย ถ้า all time high นี่คือหมูหวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบเลย
ใช่หวานเจี๊ยบเลยครับพอ all time high นะ ยิ่งข้างล่างหลุด low break high ขึ้นมานะ แล้ว all time high ปุ๊บเนี่ยโอ้โห บางทียังไม่ทันย่อเลยผมเข้าแล้ว
มั่นใจขนาดนั้น
โอ้โหมั่นใจแล้วส่วนมากผมจะไม่ค่อยพลาดด้วย ยิ่งเบรกเช้าๆนะ เอเชียเบรกเมื่อไหร่นะ โอ้โห ผม buy buy ทั้งวันนะ buy จนเย็นนะ และจริงๆนะผมบอกพี่ๆหน้าไลฟ์ด้วยนะ บอกอันเนี้ยถ้าเกิดตื่นเช้ามานะ พี่เห็นตลาดเอเชีย all time high นะ พี่ดูนะมันขึ้นทั้งวันนะมันไม่ลงหรอกยังไงมันก็ไม่ลง
แล้วจังหวะที่มันกลับตัวล่าสุดที่เพิ่งเกิดขึ้นมาเนี่ยรับมือมันยังไงครับ
ที่ทุบมาแรงๆนี่ใช่ไหมครับส่วนมากอ่ะผมจะดู low ของชั่วโมง4ชั่วโมง ถ้าหลุดเนี่ยปุ๊บผมจะเริ่มไม่ buy แล้ว เพราะว่าอย่างที่ผมชอบบอกหน้าไลฟ์เลยว่า ถ้าหลุดตรงนี้แล้วนะทีเนี้ยจะ buy แล้วไม่สบายแล้ว ก็กลับหน้าเล่นเป็น sell แทน ส่วนมากก็เกิดผมโดนอ่ะผมจะรู้จุดกลับ ถ้าเกิดเหมือนกรณีที่จะ all time high แต่ไม่อยังไม่อเงี้ยนะผมจะลอง sell ก่อน1ครั้ง SL น้อยๆถ้าโดนปุ๊บนะผม buy ต่อเลย
เขาเรียกว่าไม้ทดลอง
ใช่ผมเข้าเลยปุ๊บส่วนมากมันก็จะพุ่งเลย บางทีผมให้เข้าสองไม้เลยนะทีเดียว แต่ว่าเวลา all time high เราเบรกต้องมองออกด้วยว่าก่อนจะขึ้น all time high เนี่ยมันทิ้งอะไรไว้ ก็ส่วนพี่ๆที่อยากรู้นะครับว่ามุมมองของกราฟในตลาดเนี้ยให้มองออกยังไงอ่ะพี่ก็ลองเข้าห้อง sig JP นะครับ เพราะว่าผมจะมีกราฟให้ดูด้วยในห้อง sig แล้วก็ทุกวันอาทิตย์จะมีสอนนะครับ จะมีผมสอนแล้วก็โค้ชคนอื่นๆสอนในห้อง sig ด้วยนะครับ ฝากพี่ๆลองติดตามกันดูนะครับ